ยุคปัจจุบัน มนุษย์ต้องอาศัยเทคโนโลยีอย่างหลากหลาย เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต ซึ่งเราอาจไม่ทันรู้ตัวว่า เทคโนโลยีเหล่านี้ได้ถูกพัฒนาหรือประยุกต์มาจากความรู้ทางด้านเทคโนโลยีอวกาศ เช่น ดาวเทียม ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการคมนาคม การสื่อสาร การสำรวจพื้นที่ต่าง ๆ
กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นแสงที่มองเห็น เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้สำหรับตรวจจับและรวบรวมปริมาณของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของแสงที่มองเห็นที่มีความยาวคลื่นอยู่ระหว่าง สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตร ซึ่งในช่วงแสงที่มองเห็นนี้ ตาของมนุษย์สามารถสังเกตเห็นเป็นสีต่างๆได้ สามารถใช้ในการถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าต่างๆ เช่น ดวงจันทร์ ดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ เนบิวลา กาแล็กซี โดยกล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นแสงที่มองเห็นแบ่งได้สองชนิดใหญ่ๆ ตามหลักการรวมแสงคือ กล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสง และกล้องโทรทรรศน์แบบสะท้อนแสง
กล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสง ใช้เลนส์นูนเป็นเลนส์ใกล้วัตถุ และเลนส์ใกล้ตา ภาพที่เห็นเป็นภาพเสมือนหัวกลับกับวัตถุ เหมาะสำหรับใช้สังเกตและถ่ายภาพผิวของดวงจันทร์และดาวเคราะห์ต่างๆ กล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสง ใช้กระจกเว้าเป็นกระจกปฐมภูมิ และกระจกเงาราบเป็นกระจกทุติยภูมิ ภาพที่เห็นเป็นภาพเสมือนหัวกลับกับวัตถุ เหมาะสำหรับใช้สังเกตวัตถุท้องฟ้าที่มีความสว่างไม่มาก เช่น เนบิวลาและกาแล็กซี
กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นวิทยุ เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงคลื่นวิทยุและไมโครเวฟ ที่มีความยาวคลื่นประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร จนถึงประมาณ ยี่สิบ เมตร กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นวิทยุสามารถตรวจจับวัตถุในอวกาศ เช่น ซูเปอร์โนวา หลุมดำ และกาแล็กซี นอกจากนี้ยังสามารถตรวจจับไมโครเวฟพื้นหลังจากอวกาศ โทรทัศน์ช่วงคลื่นอินฟราเรด สามารถรับสัญญาณที่มีความยาวคลื่นตั้งแต่ หนึ่ง ไมโครเมตร ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร การตรวจจับคลื่นอินฟราเรดจากวัตถุท้องฟ้า สามารถตรวจจับได้ทั้งบนโลกและในอวกาศ โดยกล้องโทรทรรศน์บนพื้นโลกจะตรวจจับคลื่นอินฟราเรดได้จำกัด เพราะคลื่นอินฟราเรดบางส่วนสามารถดูดกลืนโดยชั้นบรรยากาศ กล้องโทรทรรศน์คลื่นอินฟราเรดจะมีความไวในการตรวจจับคลื่นได้ดีถึงแม้วัตถุจะมีอุณหภูมิต่ำ กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นอัลตราไวโอเลต ใช้รับสัญญาณที่มีความยาวคลื่นตั้งแต่ สิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ นาโนเมตร เนื่องจากคลื่นอัลตราไวโอเลตจะถูกดูดกลืนโดยชั้นบรรยากาศ จึงต้องมีการส่งกล้องโทรทรรศน์ไปในอวกาศเพื่อตรวจจับคลื่นดังกล่าว โดยสามารถตรวจจับวัตถุที่มีอุณหภูมิสูง จึงใช้ในการศึกษาสสารระหว่างกาแล็กซีและองค์ประกอบของเนบิวลาดาวเคราะห์ กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นรังสีเอ็กซ์ กล้องโทรทรรศน์ชนิดนี้สามารถตรวจจับวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ไกลมากในช่วงคลื่นรังสีเอ็กซ์ ซึ่งสามารถรับสัญญาณในช่วงความยาวคลื่นประมาณ สิบ ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นาโนเมตร มีประโยชน์อย่างมากสำหรับการศึกษาดาวนิวตรอน เศษซากของดาวฤกษ์ที่หลงเหลือจากซูเปอร์โนวา และหลุมดำในใจกลางกาแล็กซี
ยานอวกาศ สถานีอวกาศและดาวเทียม ยานอวกาศ เป็นยานพาหนะที่ถูกส่งออกไปใช้ในอวกาศ มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้สำรวจอวกาศและวัตถุบนท้องฟ้า ที่อยู่ไกลออกไปอาจมีหรือไม่มีมนุษย์เดินทางไปด้วยก็ได้ ยานอวกาศที่สำคัญ เช่น ยานอวกาศอพอลโล เป็นยานอวกาศที่นำมนุษย์ลงไปสำรวจดวงจันทร์ ยานอวกาศคิวริออซิตีเป็นยานอวกาศที่ใช้สำรวจดาวอังคาร ยานอวกาศจูโน่ใช้สำรวจดาวพฤหัสบดี ยานอวกาศแคสซิเนียใช้สำรวจดาวเสาร์ ยานอวกาศนิวฮอไรซันใช้สำรวจดาวเคราะห์แคระพลูโต ดาวเทียมเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ส่งขึ้นไปโดยโคจรรอบโลกโดยมีความเร็วในการโคจรสัมพันธ์กับมวลและระยะห่างจากโลก ดาวเทียมที่อยู่ในวงจรใกล้โลก ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ที่อยู่สูงจากพื้นโลกประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย กิโลเมตร
การใช้จรวดเป็นยานพาหนะในการส่งดาวเทียม หรือกล้องโทรทรรศน์อวกาศ เมื่อดาวเทียมถูกส่งขึ้นไปสู่อวกาศแล้ว จะไม่สามารถนำจรวดกลับมาใช้ใหม่ได้ การส่งจรวดแต่ละครั้งจึงสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก นักวิทยาศาสตร์จึงพัฒนาการสร้างระบบขนส่งอวกาศ ที่เดินทางขึ้นไปในอวกาศแล้ว สามารถเดินทางกลับสู่โลก และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ การทำงานของระบบขนส่งอวกาศ จะใช้จรวดเชื้อเพลิงแข็ง และจรวดเชื้อเพลิงเหลว ในการขับเคลื่อนยานจากฐานปล่อยด้วยความเร็วมากพอที่จะขึ้นไปถึงวงโคจร เมื่อถึงระดับหนึ่ง จรวดเชื้อเพลิงแข็งทั้งสองข้างจะแยกตัวออกมาตกสู่ทะเล ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ได้อีก ส่วนถังเชื้อเพลิงภายนอก เมื่อใช้เชื้อเพลิงหมดแล้ว จะแยกตัวออกจากยานขนส่งอวกาศ
ด้านอาหาร เทคโนโลยีทางด้านอาหารเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายนักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากในการออกแบบอาหาร และผลิตภัณฑ์ในการบรรจุอาหารเพื่อนำไปใช้ในอวกาศ ด้านวัสดุศาสตร์ ในการสำรวจอวกาศมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ต้องมีการพัฒนาความสามารถทางด้านวัสดุศาสตร์ เพื่อให้สามารถนำความรู้ที่ได้มาออกแบบยานอวกาศ ซึ่งความรู้ที่ได้จากการพัฒนาวัสดุในอวกาศดังกล่าว สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันบนโลกได้ เช่น การผลิตเลนส์แว่นตาจากคาร์บอนแข็งแรงพิเศษ นอกจากนี้ยังมีการผลิตโฟมนิ่มชนิดพิเศษ ถูกนำมาเป็นที่นอน หมอน เพื่อลดน้ำหนักที่กดทับขณะนอน สามารถปรับตัวให้รองรับพอดีกับน้ำหนักของร่างกาย ลดปัญหาการปวดเมื่อย ด้านการแพทย์และสุขภาพ การออกแบบเครื่องวัดอุณหภูมิทางหู เป็นเทคโนโลยีที่ใช้วัดอุณหภูมิของดาวฤกษ์และกาแล็กซี ได้ถูกนำมาใช้ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อใช้วัดอุณหภูมิของคนไข้ มีตัวเซ็นเซอร์เป็นอินฟราเรดส่องไปที่หู แล้วอ่านอุณหภูมิซึ่งใช้ง่ายและสะดวก นอกจากนี้ยังมีเครื่องปั๊มหัวใจเทียมขนาดเล็กพิเศษ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลว เป็นการออกแบบปั๊มโดยการใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของนาซา
สรุปเนื้อหาภายในบทเรียน หนึ่ง เทคโนโลยีอวกาศกับการสำรวจอวกาศ จำเป็นต้องใช้เครื่องมือในการสำรวจวัตถุท้องฟ้า และการศึกษาวิจัยบนอวกาศ เช่น ใช้กล้องโทรทรรศน์ ดาวเทียม สถานีอวกาศ และยานอวกาศ สอง กล้องโทรทรรศน์มีหลายประเภท ตามความยาวคลื่นที่ใช้ตรวจวัด เช่น กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นที่แสงมองเห็น กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นวิทยุ กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นอินฟราเรด กล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นอัลตราไวโอเลต และกล้องโทรทรรศน์ช่วงคลื่นรังสีเอ็กซ์ สาม ดาวเทียมเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ส่งขึ้นไปโคจรรอบโลกตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน เช่น การสื่อสาร สำรวจทรัพยากรธรรมชาติ การบอกตำแหน่งบนโลก และการพยากรณ์อากาศ สี่ สถานีอวกาศ เป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่โคจรรอบโลก เพื่อทำการทดลองภายใต้สภาพไร้น้ำหนัก ห้า ยานอวกาศ เป็นยานพาหนะที่ถูกส่งออกไปในอวกาศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้สำรวจอวกาศและวัตถุท้องฟ้าต่างๆนอกโลก หก เทคโนโลยีอวกาศสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายด้าน เช่น วัสดุศาสตร์ อาหาร การแพทย์ และอื่นๆ